ไปไหน กินอะไรโอ้ กินแต่เรา เกิดหยังขึ้นกับถนนมิตรภาพ
ฮะ
มันเกิดหยังขึ้นกับถนนมิตรภาพ รถทัวร์คือเขา
เออนั่นน่ะดิติดผมติด
รถทัวร์คือเข้าช้า
เออนี่นี่นครชัยแอร์ลูกสาวผมมาประจำ
เราก็เข้าคันแรก
นี่นี่ของเก่าเขาแล้วอยู่น่ะอืม
ปกติมันเข้ามาตั้งแต่ตีห้าตีห้าสิบห้า
เขาสติเออตีห้าเออแม่นอ่ามันหมุดหยุดยาวนี่ผมว่ามันสิติดบ่
มันรถติดมั้ง
เออสี่ห้าหกนี่หกก็หยุดวันจันทร์แม่นบ่
เข้า เข้าผิดเวลาเป็นชั่วโมง
เออ
ทุกสายเลย
เออ
เข้าผิดเวลาเบิด เขาหยุดจักมื้อ
แปลก เขาหยุดสามมื้อครับเสาร์อาทิตย์จันทร์หยุดยาวชดเชยวันผักคือวันพืชบ่ได้วันผักวันผัก
โอ้
แปลกๆเขาบอกว่า
ส่ำพอ ส่ำพอมันนานฮอด
เออบ่
รถติด
มันน่ะติดก็ติดช่วง มิตรภาพนี่ล่ะบ้านเราบ่ติดแท้
ช่วงรถติดคันวันธรรมดาส่ำนี้มันสิติดจาก อั่น เริ่มมาขึ้นเขาเลยสระบุรีมาติดมาฮอดโคราช
อา ใช่แล้วเพิ่นน่ะ ว่าขึ้นรถสี่ทุ่มนครชัยแม่นบ่คน ที่
นี่บ่แม่นดอกสี่ทุ่ม
ถ้าได้ฮอดมันน่าสิติดคัน
คันขึ้นสี่ทุ่มเจ้าต้องคันที่สาม เจ้าต้องคันที่สาม
โทรไปเมื่อกี้ติดอยู่บ่ ผมโทรหาลูกสาวบ่ติดลูกสาวผมนี่ล่ะก็
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับยี่สิบสามท่าน
ที่คุณแม่ อืม
ที่มารับชมช่องคนเมืองสาเกตนครครับ
ลูกสาวกัน เออ
มื้อนี้ผิดปกติ
ที่ผมพยายามโทร
ถามไปถามมาเป็นมื้อวันหยุดยาว สามมื้อเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดชดเชยนำ
หลับบ่นอน เพิ่นมาไกลนะเพิ่นมาจากระยองพุ่น
รถทัวร์เข้า ช้ากว่าเวลาปกติชั่วโมงหนึ่งครับ
ติดต่อได้ไป
นครชัยแอร์เพิ่งเข้าคันแรก
ติดต่อได้ยัง บ่ฮู้อัน ถามไป เขาเจ้าก็บ่ บ่เขาเจ้าก็บ่ฮู้อัน มันเข้าสายเบิดพุ่นนี่มันเข้าสายเบิดว่าซั่นว่าแต่ว่าลูกสาวที่มันติดต่อได้ไอ้รถมันสำคัญกับลูกสาวติดต่อบ่ได้
ครับนครชัยแอร์เพิ่งเข้าคันแรกครับ บขส. Roi Et แฮงก็มาอีก ไล่คนกันมายามเข้า
เอาสองนี่หมดเลย
แม่น ปล่อยผู้โดยสารลงเขามาปล่อยนี่หมด ขาลงเขายังจอดข้างใน ขาขึ้นเขายังจอดข้างนอกเบิด
ถามเขาอยากว่าบ่ติด ว่าอัน คือคุณอาถามเขาอยากว่าบ่ติดดิเขาขับซาซื้อว่าซั่นว่าบ่ค่อยติดดีว่าไปถามน้องเขาน่ะ แต่มันเป็นหยังวะ
เป็นผู้โดยสารนอนหลับ <laughs>
ลูกสาวผมก็โทรบ่ติดอยู่ดิสิบเป็นสิบกว่าสายแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าเขาหนูติดอยู่
นี่
ติดมันสิติดแบบคือจั่งมื้อผมมาออกพรรษา มันติดมาฮอด อั่น
นี่ท่าน
แยกบายพาส
ท่านมีเรียนบ่
อันนี้สามพันตัว อืม บ อย่าไปพลาด เอ่อ เลี้ยวขวาสระบุรีเนี่ยมันเถาะ
บายพาสเออ แม่น
อืม
มันสิเริ่มติดจากไอ้สามแยกสระบุรีนั่นมา
เพิ่นว่าของมาเราไปตามเพิ่นว่า
บัดนี้ลากยาวมาฮอดอั่น บายพาสโคราชเราแหม สิมาออกมามิตรภาพขึ้นสะพานลอยข้ามมาถนนมิตรภาพ
อืม อืม เออ ข้าม
นั่นล่ะ
อา สระบุรีข้าม มันเป็นสะพานลอยข้ามมา
แม่น คันขึ้นสะพานลอยข้ามแล้วมันก็มัน
มันสิมามิตรภาพหลัง เออ
มันก็เซาติดคันฮอดหั้น
อืม
ตอนผมมาออกพรรษานั่นแล่นได้บ่เกินแปดสิบเนาะ
อืม ครับ
มาตีสองอยู่หั้น
<chuckles> ครับ มันสิฮอดบ้านเราตอนใดว่าติ
อือ
<chuckles>
มื้อออกพรรษาผมขึ้นมา
เออ
ขับรถมาเอาเอง
สิบโมงพู้นแหล้วว่าฮอดบ้านเรา คันฮอดตีสองหั้น ตีสี่ก็จั่งสิฮอดโคราชเด้อบัดนี้ <chuckles> ตี เออ ตีสอง ตี สิ หกโมงพู้นแหล้วฮอดโคราช <chuckles>
บาดนี้ข้ามมาได้รถเซาติดจั่งง่วงนอน บาดได้จอดรถนอนซุปั๊มเนาะ
อา ครับ มันเพลียแล้วช่วงนั้นรถติด ๆ เลย <chuckles> มันต้อง
ครับ
มันต้องตื่นตลอดเดะ <chuckles> รถใช้ความเร็วบ่ได้อะ
ง่วงย้านเจ้าของหลับในได้จอดรถนอนซุปั๊ม
ครับ
ทางนอนบ่หลับเดะหั้น คนนอนหม้องบ่ดีอีหลีมันนอนบ่หลับ
อา
นอนในรถ
ลูกหลานนี่ว่า อั่น บ่ติดเดะว่าซั้นว่า ลูกหลานนอนเนี่ย อี อีหล้าน้อยน่ะ ว่าพี่น้องหลังจากมารับส่งเลาว่ามันก็มาได้เรื่อยเรื่อยอยู่เดะล่ะ เขาเจ้าขับช้าเอง
มันสิบ่แล่นไว
มัน มันบ่ติดอยู่สองหม้องเดะ เพราะว่าถนนซุมื้อนี้มันกว้างมันดี
อา
เพียงแค่มันทำความเร็วบ่ได้
บ่ได้ เออ อืม
มันแล่นได้บ่เกินหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ คือจั่งผมว่า
ครับ อืม
มาได้ตลอดแต่มันทำความเร็วบ่ได้มันก็เลยผิดเวลา
มาแต่ บ่ได้ มันก็ มันเคลื่อนตัวช้าแหน่
ครับ บ่อน บ่อนว่ามันติดอยู่สองหม้อง
เออ
มันไหลย้อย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 ไปส่ำนั้นล่ะ
เออ ครับ <chuckles> มันเป็นการถ่วงเวลา
ครับ
<chuckles>
เพราะมันระยะทางไกลเนาะ
ครับ
หกร้อยโล เจ็ดร้อยโลเนาะ
ครับ
มันทำเวลา ทำความเร็วบ่ได้ มันก็เลยกลายเป็นคือจั่งรถติดสำหรับหมู่เราผู้นั่งท่า
เออ ครับ
ซุมมานำถนนมันบ่ได้ติดอยู่สองหม้อง
เฮามาถาคือมัน
แทนที่เราสิได้แล่นร้อยยี่ร้อยสี่ มัน
อา หกสิบเจ็ดสิบ
ได้แล่นหกสิบเจ็ดสิบ
เออ
สาวก็ว่าอีนี่คือของมาไว้
คันอยู่ในกรุงเทพ
ติ
คันอยู่ในกรุงเทพมันจั่งแม่นถ้า เอ่อ รถติดของแท้
มาออกจากบ้าน
เออ
ติดอยู่สองหม้อง
มาแต่
เออ อยู่ช่วงนั้นแท้เลยนั่น เคลื่อนตัวบ่ได้เลย
ตีห้ามันก็
คันนำ
ได้ไฟเขียวแล้วก็บ่ได้
แม่น เขียวก็บ่ได้ไป
เออ ได้ไฟเขียวก็บ่ได้ไป
เพราะมันต่อหัวต่อท้ายกันมันติดลากกันยาวมา
เออก็ มันลากกันยาวมาสะสมแหม
ครับ คันคือจั่งนำถนนออกมานำบ้านเรามันบ่แม่นรถติด มันรถแล่นช้า มันแล่นเร็วบ่ได้ รถปริมาณรถมันหลาย
เดี๋ยวมันถามตัวกันนะว่า
ที่นั่นที่รถเก๋งถึงว่า
เอาไปขายของก่อนครับ โอ้ เขาสูบหลายคือหยังซุมื้อ พัน พันยาวสาม
ไอ้ลวก เรื่องกาแฟ กินแล้ว
มันอยู่คนโตมันสามคน
วันสามมงคลวันในหลวงมา
ว่า
คนหลายตัว
มันปวดแขนเลย
งานมัน
เอาป่าน้ำบ่อป่า
ปลาก็ได้สิบบาท ให้ลูกน้อง ลูกน้องมันลงจะเศร้าแล้ว อยู่บ้านท่ากินเขาก็ ลาบเป็ดให้ลูกน้องให้ให้ อันพระเจ้าเฮ็ดมันเผ็ดหลายเขากินได้ บางสามคำเนี่ยโอ้ยเผ็ด ก็เป็นแต่กินเลย ทุกเขาให้ลูกน้องกินเลย ลาบเป็ดซื้อมา
ลูกพี่กินบ่ได้ลูกน้องกินได้เลย
กินได้เฉยเลย เขาให้ ทุกไห้ที่แรกนอนเขาไอ้กันท่า ผู้อื่นเขาสิเฮ็ดสิเฝ้าลุกขึ้นกินมัน ไม่ได้จอบสิกัดเขา แต่ว่าเจ้าของว่ากินท่านกินกันนอน เพราะเขาสิมาไก่แน่ๆๆ เป็น แบบ มันเรื่องมัน แต่ การที่ที่โต
เดี๋ยวเขานั่ง บ่เห็น
เพื่อนให้หนักเป็นก็แก่บานเลยก็ต้องเน้นใส่หนัง
ว่าถือ
ใส่หนัง
ถือดี คนขี้ร้ายอยู่เดะ
เอาให้ปลาก่อน
ของถูก พวกของซุมหมู่นี้ถูกบ่ทันทันได้เฮ็ด มันขายราคาถูกเราบ่ต้องมาสับมาปั้นมาหั่น
แม่นอยู่
ซื้อมาแล้วคั่วเองเป็นโล ไปซื้อเป็นโตมามันก็แพงตั่ว
เนี่ย เดี๋ยว กินไข่ลวกแห้งกับพ่อ ยังก่อน ใช่ไปไหนอีก จะห้องจะห้อง ใช่ สี่โมง ถ้าเอา <laughs> อ่ะ